Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็น EP ที่39ก็จะเป็นดวงของวันที่ 12-18 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้าย1ดวงสัปดาห์ที่แล้วเราดูเป็นไพ่ยิปซีไปใช่ไหมคะสัปดาห์นี้ก็กลับมาเป็นโหราศาสตร์เช่นเดิมแต่ว่าพิมก็เปิดควบคู่กับไพ่ยิปซีไปด้วยนะอันนี้ก็คือดูให้ทั้ง2อย่างเลยแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันกลมขึ้นพอดูทั้ง2อย่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะมีดาวย้าย1ดวงก็คือดาวอาทิตย์นะคะปกติดาวอาทิตย์จะย้ายเดือนละ1ครั้งอยู่แล้วก็จะอยู่กลางๆเดือนปฏิทินที่พิมพ์ใช้ก็จะอยู่กลางเดือนแต่ว่าถ้าเป็นแบบฝรั่งใช้เขาก็จะอยู่ปลายเดือนก่อนมันก็จะย้ายแล้วล่ะเวลาเราจะบอกว่าตอนนี้เป็นราศีอะไรเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะตอนนี้เขาก็ย้ายมาสู่ราศีกรกฎใครที่เกิดในช่วงนี้ถ้านับตามราศีเดือนเกิดนะคะก็จะเป็นคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะต้องบอกก่อนว่าในช่องราศีกรกฎอะค่ะมันไม่ได้มีดาวอาทิตย์ดวงเดียวที่ไปอยู่ในช่องนั้นแต่ว่ามันมีดาวถึง3ดวงรวมดวงอาทิตย์แล้วก็จะมีดาวอังคารนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ร่วมด้วยนะคะเวลาที่ดาวไปอยู่ในช่องช่องนึงหลายๆดวงมันจะมีความผสมผสานกันเกิดขึ้นนะคะของดาวแต่ละดวงคือถ้าดาวมันเข้ากันได้มันก็จะดีแต่ว่าถ้าดาวมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ซึ่งในนี้ก็มีดาวที่เข้ากันไม่ได้อยู่เซตนึงนะคะคู่นึงก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารถ้าเป็นตัวเลขหลายคนคงนึกออกว่าเลข13มันเป็นเลขอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับช่วงนี้เขาก็จะอยู่กันไปสักพักใหญ่เลยถามว่าดาว3ดวงนี้มารวมกันดีไหมก็บอกว่าไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถึงจะมีคู่ที่มันเข้ากันได้ดีแต่มันก็จะมีคู่ที่เข้ากันไม่ได้ด้วยนะคะสัปดาห์ก่อนๆที่พิมพ์พูดไปนะคะเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสถอยหลังเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ว่าถ้าเป็นปีก่อนนะตอนที่ดาวพฤหัสเริ่มถอยหลังอัตราส่วนของคนติดโควิดมันจะถอยหลังไปด้วยแต่ปีนี้เหมือนว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแฮะเราเอาของปีก่อนมาอ่านไม่ได้นะคะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวมองเห็นกันเป็นภาพใหญ่ๆนี่ก็คือชัดเลยว่ามันมีหลายธุรกิจที่มันเริ่มปิดนู่นปิดนี่กันแล้ว lay off พนักงานเกิดขึ้นนะคะไม่ทำต่อในหลายๆภาคส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ต่อให้ไม่ดูดวงดาวหรือว่าดูดวงเนี่ยเราก็พอจะเดากันออกอยู่แล้วเดือนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นภาคต่อจากเรื่องราวนั้นๆนะมีโอกาสที่จะมีการ lay off พนักงานเกิดขึ้นเช่นเดิมนะคะมีการจำกัดบุคคลหรือว่าให้บุคคลบางกลุ่มเนี่ยอยู่ที่บ้านก็อาจจะเป็น work from home เหมือนเดิมต้องระมัดระวังนะคะสุขภาพด้านจิตใจของคนรอบข้างด้วยในช่วงนี้นะคะเพราะว่า ดาวอุบัติเหตุมันก็แปลได้อุบัติเหตุก็ได้ปิดกิจการโยกย้ายก็ได้หรือว่าแปลแบบที่รุนแรงกว่านั้นก็ได้ทุกคนน่าจะนึกภาพออกว่ามันแปลว่าอะไรได้ทีนี้นะคะนอกจากนั้นมันอาจจะมีการรวมตัวของหลายๆภาคส่วนเกิดขึ้นไม่ไหวแล้วอะคืออยากด่าไม่ไหวอะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นประท้วงออกมาเดินถนนแต่ว่ามันอาจมีอารยะขัดขืนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะคือมีความหัวร้อนเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไม่แนะนำให้รวมตัวนะคะเพราะว่ามีดาวเกี่ยวกับการรวมตัวมันเกิดขึ้นแต่ว่าการรวมตัวของดาวอันนี้มันก็จะมีเหมือนดาวไม่ดีผสมแทรกอยู่ด้วยอะค่ะถ้ารวมตัวกันช่วงนี้ต้องรวมตัวกันทางโซเชียลมีเดียดีไหมหรือว่ารวมตัวกันมีระยะห่างหน่อยนึงยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะส่วนภาพรวมเนี่ยถามว่าดาวเดือนนี้ไม่โอเคโอเคสัปดาห์นี้ไม่โอเคแล้ว ในช่วงเดือนถัดไปหรือว่า2เดือนถัดไปมันก็จะโอเคไหมก็อาจจะต้องตอบว่ามันยังไม่โอเคขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ดาวพฤหัสที่เป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีมันยังคงเดินไม่ปกติจนถึงปลายปีเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า ลัคนาราศีมีนค่ะช่วงนี้คือดาวประจำตัวและดาวการงานมันถอยหลังก็ทำให้จะต้องกลับไปพิจารณาอะไรเก่าๆได้นะคะหรือว่ากลับไปทำโปรเจกต์เก่าเอ่ยหรือว่าไปทำงานกับคนเก่าๆเอ่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไปนะคะช่วงนี้มองว่าหลายอย่างของคนลัคนาราศีมีนมันจะผิดที่ผิดทางไปหมดต้องกลับบนลงล่างกลับล่างขึ้นบนคืองงมากๆนะคะแล้วก็อย่าไปเถียงกับผู้ใหญ่เยอะในช่วงนี้นะคะนอกจากนั้นนะคะพี่มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับในทีมหรือคนที่อายุน้อยกว่าเราได้จะได้คนที่มีทั้งความเข้ากันและไม่เข้ากันเข้ามาในทีมงานเกิดขึ้นอ่ะมองว่างานยังคงค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันเป็นงานที่ไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ในภาพรวมแต่มันเป็นแบบงานยิบย่อยอ่ะเหมือนในโปรเจกต์นึงแล้วมันจะมีโอ้ยรายละเอียดปลีกย่อยเยอะไปหมดแล้วอีลุงตุงนางตีกันในเรื่องนั้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องปวดหัวของคนราศีมีนนะต่อมาเรื่องการเงินนะคะด้วยความที่ดาวอังคารยังไม่ค่อยดีนะคะและดาวอีกดวงนึงก็คือดาวเสาร์ก็ไม่ค่อยดีนะคะทำมุมไม่ดีกันด้วย2ดวงนี้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากในช่วงนี้ก็เหมือนถ้าจองอะไรไปแล้วก็อาจจะยกเลิกได้ในช่วงนี้แล้วก็เสียเงินไปเปล่าๆเลยนะคะอย่าไปลงทุนอะไรเลยช่วงเดือนนี้พักไว้ก่อนส่วนเรื่องความรักนะคะมองว่าคนโสดคือเราอาจจะอึดอัดมากเลยในการอ่านดวงของคนราศีมีนนะคะเพราะว่าคนราศีมีนจังหวะในการมีความรักที่ดีมันยังมาไม่ถึงในช่วงนี้แต่ถามว่าช่วงนี้มีคนมาแอบแซบไหมมีคนมาคุยไหมก็มีความเป็นไปได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่ดวงอาทิตย์มันย้ายเข้ามาในช่วงนี้เราบอกนิดนึงเวลาดวงอาทิตย์ย้ายเข้ามาเนี่ยถ้ามีความลับอยู่ในบางเรื่องมันจะสว่างขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะคนลัคนาราศีมีนนะคะรถไฟชนกันนะคะไม่เท่ารถไฟรู้จักกันนะคะแต่รถไฟรู้จักกันนะคะไม่เท่ารถไฟมาดูดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะว่ารถไฟของคุณนะคะอาจจะไปรู้อะไรของคุณมาหรือว่าโป๊ะแตกได้ในช่วงนี้ ส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะความสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยพิมอยากให้รักษาระดับเดิมๆไว้ดีกว่าก็คือตอนนี้อาจจะมีทัศนคติที่ค่อนข้างขัดแย้งกันประมาณนึงหรือว่าชีวิตมันอยู่กันคนละทำนองอ่ะประมาณนั้นนะคะช่วงนี้อยากให้คนราศีมีนระวังเรื่องมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะแล้วก็จะทะเลาะกันเรื่องนี้ได้เช่นเราสนิทกับน้องกลุ่มนี้แหละเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขาแต่เขาคิดอะไรกับเราแล้วคนรักของเราไม่ได้เห็นด้วยประมาณนั้นนะคะก็อยากให้ระวังเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับเฮ้ยมันเป็นเรื่องคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่เราทะเลาะกันเองอ่ะนึกออกไหมเราจัดการได้อะเรื่องแบบนี้อย่าไปทะเลาะกันเลยมันเสียพลังงานเพราะในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะการบริหารจัดการประเทศนะคะหรือเราไม่ได้วัคซีนมาในช่วงนี้นะคะมันก็ดูดพลังงานเราไปมากพอเราอยากมาให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีแล้วก็มาดูดพลังงานเราไปอีกนะคะวันนี้จบลงแล้วอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้เขาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ